กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมเหรียญห้าบาท แบบไหนล่ะราคา ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน บาท เดี๋ยวตามมือใหม่ขายเหรียญ Channel ไปดูได้เลยนะครับผมไปกันไป ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับทุกๆคนเลยนะครับผม และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับทุกๆคนเลยนะฮะ และขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับสำหรับเหรียญเก่าแบงก์เก่าธนบัตรเก่าพระเครื่องเก่านะครับ ถ้าหากผมพูดผิดพลาดประการใด หรือตกหล่นอะไรไปผิดพลาดผิดบ้างถูกบ้างก็ต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนนะฮะประมาณนี้นะครับและสำหรับใครที่เข้ามาดูไม่ถูกใจก็กดเลื่อนผ่านนะครับผมประมาณนี้นะครับผมโอเคนะฮะเข้าเรื่องนะครับผมวันนี้ผมจะมาให้สาระความรู้ดีๆจากคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมว่า เหรียญแบบไหนเหรียญเหรียญอะไรก็แล้วแต่ครับห้าบาทหนึ่งบาทสิบบาทแล้วแต่นะครับพระเศียรตรงเป็นแบบไหน แล้วแบบไหนของปลอมมันทำกันได้ไหม เป็นเช่นใดราคาทำไมถึงสูงจังห้าพันบ้างเจ็ดแปดพันบ้างเป็นหมื่นบ้างเป็นแบบไหนตามมือใหม่ขายเหรียญ Channel ไปดูได้เลยครับไป โอเคนะครับอันดับแรกผมก็ต้องขออนุญาตเหรียญอันนี้คือผมไม่เน้นไม่ได้เน้นพศนะครับ เอาเป็นว่าเราเข้าเรื่องเลยนะครับผมสำหรับเหรียญห้าบาทปกติ ทุกอย่างทุกเหรียญทุกพศนะครับแบบนี้ เห็นไหมครับพระเศียรมันหันลงใช่ไหมครับแบบนี้คือปกตินะครับผมนี่ฮะ หมุนใช่ไหมครับนี่แบบนี้ปกตินะครับผมแบบนี้ก็ไม่มีราคานะฮะ แบบนี้นะครับผม แบบนี้ปกตินะครับผม ต้องบอกไว้ก่อนผมมาพูดในมุมของนักสะสมนะครับผมไม่ได้โจมตีใครนะครับผมประมาณนี้นะฮะ เอาเห็นทันกันไหม แบบนี้นะพระเศียรตรงนะคนจะได้แบบคนไม่มีความรู้ยิ่งกว่าผมก็เขาจะได้ทราบไงฮะว่าอ๋อมันทำกันได้ด้วยเหรอประมาณนั้นนะฮะ ส่วนแบบไหนล่ะที่พระเศียรตรงหมุนครับ ถ้าเป็นถ้าเป็นแบบนี้เป็นพระเศียรตรงนะครับแต่อันนี้นะครับผมแต่แบบนี้มันไม่ใช่ของแท้นะครับของเก๊นะมันทำกันได้นะครับ ผมสู้มืออาชีพไม่ได้ครับผมผมทำเหมือนเขาไม่ได้นะฮะ ถ้าบางคนที่แกะให้คุณผู้ชมดูก็แสดงว่าของจริงนะครับแต่ถ้าเขาไม่แกะก็คิดไว้เลยนะครับผมมันทำกันได้นะฮะ แต่ผมไม่ใช่มืออาชีพไงผมช่องนี้เราจะพูดแต่ความจริงของจริงไงฮะ มันทำกันได้นะครับถ้าเขาไม่แกะก็เรื่องเรื่องของเขาครับผม ส่วนเขาให้ราคาแบบหลักหมื่นหลักพันก็เรื่องของเขาครับแต่ เอาหลักความเป็นจริงก็มันแค่มันอยู่แค่หลักร้อยหลักพันนะครับผมไม่ถึงไอ้หลักร้อย ร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ห้าร้อยก็ว่ากันไปนะครับผมแต่ไม่ถึงสี่ห้าพันเป็นหมื่นนะฮะไม่ถึงนะครับ เข้าเรื่องนะแบบไหนเขาปลอมกันล่ะ ทำกันล่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูไปบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนว่าผมอันนี้คือผมทำขึ้นมาเองนะครับผมไม่ใช่มืออาชีพไงผมก็ทำไม่ได้นะครับผมบางคนเขาไม่แกะใช่ไหมครับนั่นแหละไม่แกะในตลับตลับผมก็มีแต่ผมทำไม่เป็นไงผมไม่อยากแบบโกหกคนดูไงผมก็ซื่อสัตย์กับคนดูอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าแบบจับเหรียญอย่างนี้ขึ้นมาอ้าวผมรับซื้อพระเศียรตรงแบบโน้นแบบนี้นะครับผม แล้วใครที่คอมเมนต์เข้ามาดีเข้ามาแบบคอมเมนต์ไม่ดีนี่ผมบอกตรงเลยนะครับผม ถ้าไอ้พวกที่แบบคอมเมนต์ไม่ดีก็นั่นแหละคนทำช่องเหมือนกับผมนี่แหละผมคิดว่านะ โอเคนะครับเข้าเรื่องนะครับผม แบบนี้ปกตินะครับผม คือปกติ ถ้าคนที่รู้ก็ไม่เป็นไรนะครับ พระเศียรตรงใช่ไหมครับ ถ้าเขาโชว์แบบเขาโชว์แบบแบบไม่ได้ใส่ตลับอ่ะอันนั้นคืออาจจะเป็นของจริงนะครับแล้วบางคนก็เอาไปไปไปให้ทำแบบไปให้ลงกลึงเขาทำประกบกันแล้วก็ไปเชื่อมกันได้นะฮะ
แบบไปแบบ
อันนี้คือผมทำขึ้นมาเองนะครับแต่แต่ผมทำไม่เนียนหรอก นี่พระเศียรตรงใช่ไหมครับ ทางเดียวกันใช่ไหมครับมันทำกันได้นะคุณผู้ชมมันทำกันได้แต่ถ้าเขามีของจริงก็ว่ากันไปของจริงนะครับนี่ครับมันประกบขึ้นมาได้นะครับ นี่ผมลื้อเลยนะครับ มันทำขึ้นมาได้นะครับแต่แต่ต้องเป็นมืออาชีพนะครับผม นี่นะฮะ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะ จะมีแบบหัวหัวก็ก้อยแบบนี้ฮะไปเชื่อมไปไปเจียออกแล้วไปเชื่อมกันมันก็มีแบบนั้นอีกครับ และส่วนพระเศียรตรงอย่างที่ผมบอกนะ นี่ครับเขาก็ประกบกันแล้วก็เอานี่ฮะเอาอะไรมาพันก็ว่ากันไปนะฮะประมาณนี้นะครับผม นั่นแหละฮะ ก็ถ้าเขาออกเอาแกะออกมาจากตลับแล้วก็หมุนให้คุณผู้ชมดูก็นั่นแหละครับของจริงครับแต่ต้องดูด้วยนะว่ามันหนาไหมมันบางไหมประมาณนั้นฮะ แต่ถ้าแบบไปประกบกันอย่างนี้แล้วใส่ในตลับอย่างนี้แล้วบอกพระเศียรตรงนี่ก็แบบแต่ส่วนเรื่องราคาล่ะ ส่วนเรื่องราคาผมว่ามันไม่สูงขนาดนั้นนะครับสี่ห้าพันเป็นหมื่นมันไม่สูงขนาดนั้นมันสูงกันก็จำไว้เลยนะครับแบบนี้หมุน อันนี้เป็นเฉียงบ้างอ่ะมันทำกันได้ประมาณนี้นะครับผมก็พูดได้แค่นี้นะครับมากกว่ามากกว่านี้ผมพูดไม่ได้นะครับเดี๋ยวเขาจะหมั่นไส้ผมนะฮะโอเคนะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคงจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับบ้างอะไรบ้าง
ได้สาระดีๆผม
ไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดก็ได้นะครับตอนนี้คนที่เขาทำเกี่ยวกับเหรียญเก่าแบงก์เก่าคอนเทนต์แบบนี้เยอะมากครับ รับซื้อเป็นหมื่นเป็นแสนมีหลายช่องพี่ พี่ๆน้องๆก็พยายามไปเช็ค
นะครับผม
ก็พยายามไปดูหลายๆช่องหน่อยนะครับไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดก็ได้นะครับช่องของจริงเขาก็มีนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับร้านใหญ่ๆช่อง YouTube ใหญ่ๆเขาก็มีของจริงนะครับผมไม่ได้ คือผมไม่ได้พูดทุกช่องนะครับอันนี้คือต้องพูดแบบไว้แบบนั้นก่อนนะครับไม่ใช่หาว่าผมโจมตีแบบนู้นแบบนี้เดี๋ยวดราม่านะครับผมไม่ใช่นะครับผม ที่เขามีหน้าร้านใหญ่ๆช่อง YouTube ใหญ่ๆเขาก็รับซื้อกันจริงอย่างเขาก็มีของจริงนะครับเพราะว่าเขามีร้านไงฮะเขามีนักสะสมไงฮะเขาเป็นนักสะสมเขาช่องเขาช่องใหญ่ร้านเขาร้านใหญ่เขาซื้อจริงอยู่แล้วเขาต้องมีอยู่แล้วผมว่าใช่ไหมฮะเขาเป็นนักสะสมมันต้องมีอยู่แล้วแต่บอกอันนี้คือพูดถึงว่าของเก๊เป็นยังไงของปลอมของจริงเป็นยังไงประมาณนี้นะถ้าได้ประโยชน์สักเล็กน้อยก็อย่าลืม
ก็ประมาณ
subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับ ถ้าได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับประมาณนี้นะครับผมโอเคเนาะก็วันนี้ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็หากพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมทั้งคนเก่าคนใหม่และขอบคุณมากนะครับที่เข้ามา subscribe นะครับผมประมาณนี้นะครับ ก็คงจะได้สาระนะครับบางคนก็ว่าคีโมก็แล้วแต่เขาครับคิดยังไงก็แล้วแต่นะครับก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผม และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ YouTube Channel ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
Imagine floating weightless, like a satellite in the black sky. But have you ever thought, what if this is all just a dream? I dream about things way beyond this atmosphere. You stop trying so hard, and you surrender to the knowing that you don't know anything. If the empty space would make me go insane.